ช่อง เจ็ด เอช ดี และ บริษัทกันตนา เต็มใจเสนอ คดีเด็ด
สวัสดีครับผมพิสิทธิ์กิรติการกุลกับรายการคดีเด็ดเสาร์นี้มีคดีอะไรบ้างไปชมตัวอย่างกันก่อนครับ
ไปดูวงสังสรรค์กับระดับความสัมพันธ์ของเพื่อน
เฮ้ยมันกลับได้แต่เองอะกลับไม่ได้
ป้า
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อลูกน้อยเจอพ่อตำรวจ
ป้าถอดชุดแล้ว ไปไปหาป้า
ไปดูห้องฉุกเฉินโดนแพะบุก
เป็นอะไร เป็นอะไรมา
พบพี่กับน้องกับขนมที่หายไป ไปดูนักดื่มกับสายฝนใครจะอยู่ใครจะไปต้องดู พบกับหมอนวดน้องใหม่กับเคสแรกสุดระทึก ไปดูไก่บุกบ้านปู่จะทำยังไงต้องดู พบกับการติดไฟแดงที่บันเทิงสุดๆ ไปดูหมาที่รักกับแฟนที่ใช่เจอกันแล้วยังไง
เหตุเพราะว่าปูนเหรอ
ไปดูนักเรียนกับของว่างย้อนยุค พบกับการแก้บนของวัดดังประทับใจสุดๆ
มาไล่
พบกับโจรสุดห้าวกระชากสร้อยหนีกระจาย
เอาคุณนี่คุณไปไล่เขาได้ไงเนี่ยฮะ
ไปดูเหตุระทึกรถไหลต่อหน้าต่อตาเลย
คดีนี้ไปดูวงสังสรรค์ของเพื่อนกับเพื่อนกว่า
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจตรีประสิทธิ์ม่วงวันดีรองสารวัตรงานจราจรสถานีตำรวจนครบาลโคกครามนะครับกลุ่มวัยรุ่นตั้งวงสังสรรค์กันหลังจากเลิกงานนะ
วงสังสรรค์วงนี้ครับแหมกำลังได้ที่เลย
เบาเบาเป๊ะโอ้โห
ที่เลยเต็มที่เลย ได้เลย
เฮ้ย
ข้าไม่ไหวว่ะข้ากลับก่อนนะ
กลับก่อนเอ้ยตามสบายเพื่อนตามสบายตามสบาย
เอา มีเพื่อนคนหนึ่งขอกลับครับ
เฮ้ยโอ๊ยข้าไม่ไหวว่ะข้าขอกลับด้วย
เฮ้ย
เอาละเอา
เฮ้ยมันกลับได้แต่เองกลับไม่ได้
เอาเพื่อนคนนี้ขอกลับด้วยก็ไม่ให้กลับอ่ะเอาทำไมอ่ะ
แต่เองกลับไม่ได้
ทำไมวะบอกให้ผมไปดิ
เออบอกเหตุผลมา
เฮ้ยมันแค่เพื่อนรองเอ็งนี่เพื่อนหลักและจะเป็นเพื่อนรักรักรัก
ดูเหมือนมีเหตุผลมากเลยแต่จริงๆแล้วคือไม่มีเหตุผลนั่นแหละครับดู มันบังคับเพื่อนให้อยู่ด้วยอ่ะเหตุผลรัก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 อะไรของมันเนี่ย
โอ้ยเองไม่ต้องรักข้าก็ได้ข้าง่วงแล้วข้าไม่ไหวแล้วเนี่ย
เฮ้ย กลับไม่ได้อยู่เป็นเพื่อนก่อน
เอา นั่น
โอ้แต่มันกลับไปแล้วเว้ยมันจะกลับเนี่ย
จับแก้วใส่มือเลยเอา
ไม่ได้อยู่เป็นเพื่อนกับข้าก่อน
โอ้แต่ข้าข้าไม่ไหวแล้วเนี่ย
กินเข้าไป ไม่ไหวก็ต้องกิน
ดู มันบังคับให้เพื่อนอยู่ต่อไม่ให้ไปจริงจนกระทั่งเอออ้วกเลย
เป็นไงอ้วกเสร็จแล้วสบายดีขึ้นใช่ไหม
เออดีขึ้นเพื่อน
อ่ะดีขึ้นแล้วอ่ะกินต่อ
ว้ายดีขึ้นแล้วมันให้กินต่อโดนบังคับให้อยู่ต่อ
กินต่อ
กูไม่ได้เป็นเพื่อนหลักเลยเนี่ย
อื
กูใช้เพื่อนรอง
ม
โอ้ยมันเป็นเพื่อนหลักอะไม่อยากเป็นเพื่อนหลักแล้วอะโห จนเช้าเลยฮะ
หัวจะระเบิดเลย ข้าทำเวรทำกรรมอะไรเองไหมวะเนี่ยฉายเพื่อนรองมากเลย ป่านเนี้ยคงหลับสบายแล้วไม่ต้องมาทนทุกข์ทรมานปวดหัวปวดหูข้าเนี่ย
เออมันก็น่าอิจฉาหรอกไอเราเนี่ยมันเป็นเพื่อนหลักไงถูกเคี่ยวเข็นทุกข์ทรมานอยู่นี่ไอเพื่อนรองเนี่ยมันไปสบายแล้ว
เฮ้ยมึงจะโทรมาย้อเย้ยข้าใช่ไหมเนี่ย
ข้าไม่ได้เยาะเย้ยช่วยข้าด้วย
เอา
ฮะเองนี่หลับสบายจะให้ข้าช่วยอะไรอีก
เออ
ข้าไม่ได้หลับเลย
เอา
แล้วเองอยู่ไหนวะ
อะไรอ่ะ
อยู่โรงพักเนี่ย
ฮะ ไปไปไปทำอะไรโรงพักวะ
เออ ทำอะไรอ่ะ
ก็ข้าโดนจับอ่ะก็ข้าโดนจับอ่ะ
โดนจับโอ้โหพลิกล็อกกับตาลปัตรซะแล้ว
เฮ้ยโดนจับยังไงอะ
ก็พอเข้าจากวงอ่ะข้าก็ไปเจอด่านเคลียร์ด่านอยู่ทั้งคืนไม่หลับไม่ได้นอนพอด่านเลิกอ่ะเขาก็จับข้าไปโรงพักอีกเขาหาว่าข้าพูดไม่รู้เรื่องเฮ้ยช่วยข้าด้วยเพื่อนเร็วๆข้าไม่ไหวแล้วอยู่โรงพักนี่จะบ้าแล้วเว้ย ตำรวจ
ขอบคุณจริงๆเลยเพื่อนรักที่เห็นข้าเนี่ยเป็นเพื่อนหลักโอ้ยไม่งั้นแล้วข้าติดคุกยาวเลยอะขอบคุณจริงขอบคุณ thank you
Welcome, welcome.
เวลคัมด้วย <laughs> พลิกล็อกกับตาลปัตรซะอย่างนั้นอยู่เป็นเพื่อนหลักคิดว่าจะแย่แต่ไอ้เพื่อนรองเนี่ยกลับแย่กว่านอกจากจะไม่ได้หลับได้นอนแล้วยังถึงกับติดคุกติดตารางกันเลยอย่างนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนแล้วขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอบคุณที่มีแต่น้ำใจ ขอบใจนะครับขอบใจ ขอบใจที่ให้แต่พระคุณ ขอบใจที่ให้แต่พระคุณ
Thank you. Welcome.
ผู้ชายขอตัวกลับบ้านก่อนเพราะว่าเริ่มง่วงนอนแล้วในระหว่างทางนั้นก็ไปเจอด่านพอดีเป็นด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์ปรากฏว่าปริมาณแอลกอฮอล์เกินกว่ากฎหมายกำหนดถูกดำเนินคดีเลยโอดครวญใหญ่เลยนะครับถ้าผมเนี่ยนั่งดื่มกับเพื่อนต่อไปเนี่ยผมคงไม่โดนเป่าแอลกอฮอล์อย่างนี้หรอก
จากเพื่อนตัวหลักเพื่อนตัวรองอีกนิดจะได้เป็นเพื่อนตายแล้วนะ
ขอขอบคุณร้อยตำรวจตรีประสิทธิ์ม่วงวันดีรองสารวัตรจราจรสน.โคกครามเจ้าของเรื่องโชคดีที่เป็นเพื่อนรัก
เรื่องนี้ไปดูหนูน้อยกับอาการกลัวที่รู้แล้วยิ่งกลัว
สวัสดีค่ะ ชื่อชิชนกตุ้มกิจนะคะจังหวัดพิจิตรน้องก็เลยร้องไห้
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง เด็กคนนี้ร้องไห้อะไรอ่ะอ๋อเด็กคนนี้เขากลัวตำรวจมากเลยครับก็ปกติครับเด็กหลายคนก็กลัวตำรวจแต่นี่ไม่ปกติครับเอามันไม่ปกติยังไงอ่ะเด็กเขาก็กลัวตำรวจกันทั้งนั้นแหละไม่ปกติเพราะว่าตำรวจคนนี้เป็นพ่อเด็กครับ โอ้โห บ้านนี้เลี้ยงลูกประหลาด มีพ่อเป็นตำรวจแต่พ่อไม่เคยใส่ชุดตำรวจให้ลูกเห็นไงวันนี้พ่อกลับมาจากที่ทำงานลืมถอดชุดตำรวจเฮ้ยไม่ใช่ใส่ชุดตำรวจเข้าบ้านลูกตกใจนึกว่าตำรวจมาจับร้องไห้ก็บอกว่าเป็นพ่อเป็นพ่อก็ไม่ยอมหยุดร้องเด็กร้องไห้บอกแต่ว่าหนูกลัว
Police น่ากลัว Police จับตัว Police ชัวชัว ไม่ไหวแล้วกลัว
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
คุณพ่อเขาใส่ชุดตำรวจเข้ามาเต็มยศเลยค่ะ ปกติเขาจะไม่ใส่เต็มยศ พอน้องเห็นน้องก็เลยร้องไห้ ไม่ยอมให้อุ้ม จนเขาถอดชุดอะค่ะ ถึงยอมให้คุณพ่ออุ้ม
กลัวตำรวจขนาดนี้อนาคตเป็นคนดีแน่นอน
ขอขอบคุณคุณชิดชนกบุญกลิ่นจังหวัดพิจิตรเรื่องลูกกลัวพ่อตำรวจ
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาดูต่อครับ